สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เสนอรายการ คุยกันวันละเรื่อง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะพบกับรายการคุยกันวันละเรื่องอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ท่านอรสาสาตาลุรุจิเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะวันนี้ก็คงจะคุยกับคุณชลิจาให้น้องๆฟังนะคะเพราะว่าคราวที่แล้วเราคุยกันไปแล้วในเรื่องของการอาบน้ำว่ามันเป็นกิจวัตรประจำวันอย่างหนึ่งของคนเรานะคะแต่การอาบน้ำเนี่ยมันก็มีทั้งประโยชน์และมีทั้งโทษนะคะ แล้วก็การอาบน้ำอุ่นน้ำเย็นน้ำร้อนอะไรต่างๆเนี่ยหรือการแช่ในน้ำหรือลงสระน้ำอะไรเนี่ยมันก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจหลายเรื่องนะคะวันนี้ก็จะมาคุยกับคุณชลิจาให้น้องๆได้ฟังสวัสดีค่ะคุณชลิจาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณอรสา
ค่ะคราวที่แล้วเราพูดกันไปเรื่องน้ำเนี่ยคุณสมบัติของน้ำก็สามารถที่จะรักษาโรคต่างๆได้นะคะหรือแม้กระทั่งถ้าบุคคลที่ไม่ได้เป็นโรคอะไรก็สามารถลงไปออกกำลังกายนะคะเพื่อให้มีสุขภาพที่แข็งแรงได้แต่ทีนี้เนี่ย จริงๆแล้วในการอาบน้ำเนี่ยมันก็ควรจะต้องมีข้อระมัดระวังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเรื่องของการอาบน้ำเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ
ค่ะ
อย่างคนที่ชอบอาบน้ำบ่อยๆเนี่ยก็ถ้าอาบน้ำมากเกินไปก็เป็นโทษเหมือนกันนะคะเพราะว่าจะทำให้ภูมิคุ้มกันที่อยู่ตามผิวหนังเนี่ยถูกชำระล้างออกไปนะคะแล้วก็
ก็ไม่ดีฮะ อืม
อาจจะทำให้ผิวหนังมีการระคายเคืองได้ง่าย
ค่ะ
ค่ะอันนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันแล้วในเรื่องของการอาบน้ำเนี่ยก็ยังมีข้อควรระวังอีกหลายเรื่องเหมือนกันนะคะอย่างเช่นคนที่มีไข้สูงหรือว่าอยู่ในระยะที่เริ่มจะมีอาการไข้เฉียบพลันเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ผู้ป่วยโรคหัวใจรุนแรงโรคเลือดจางโรคไตวายรุนแรงหรือว่าคนที่ดื่มเหล้าเมาๆแล้วเนี่ยควรจะงดการอาบน้ำนะคะเพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะอย่างคนที่เป็นไข้เนี่ยถ้าอาบน้ำก็อาจจะทำให้อาการไข้นั้นมากขึ้นหรือ
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ สูงขึ้นอ๋อ
มีโรคแทรกซ้อนเข้ามาได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เขาก็ให้ระวัง หรือว่าคนที่เป็นโรคติดต่อนะคะอย่างเช่นวัณโรคหรือมีแผลติดเชื้อที่ผิวหนังเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ควรจะอาบน้ำในสระหรือว่าที่สาธารณะร่วมกันกับผู้อื่นแล้วก็ควรจะใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ในการอาบน้ำเนี่ยเป็นของส่วนตัวเท่านั้นนะคะ
อืม อืม อ๋อค่ะ
เพราะว่าอาจจะทำให้โรคเนี่ยแพร่เชื้อไปถึงผู้อื่นได้นะคะ
อืมค่ะ
อันนี้ก็เป็นข้อที่ควรระวังสำหรับคนที่
อันนี้
รู้ว่าตัวเองเป็นโรคติดต่ออยู่นะคะ
อืม
ทีนี้คนที่เป็นโรคความดันสูงหรือว่าโรคหัวใจขาดเลือดนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่ควรจะแช่น้ำร้อนนานเกิน10นาทีค่ะแล้วก็ในขณะที่แช่น้ำร้อนเนี่ยควรจะถูนวดตัวไปด้วยนะคะเพื่อช่วยให้การไหลเวียนที่ผิวดีขึ้นนะคะ
อืม อ๋อค่ะ
แล้วก็ ผู้ที่ชอบอาบน้ำร้อนแช่น้ำร้อนเนี่ยค่ะเขาบอกว่าถ้าแช่น้ำร้อนนานกว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะทำให้เลือดลงมาสะสมที่ผิวหนัง
ค่ะ อื
แล้วก็ส่งผลไปเลี้ยงสมองไม่พอนะคะจะทำให้มีอาการอ่อนเพลียเวียนศีรษะแล้วก็อาจจะเป็นลมได้ค่ะ
ม ค่ะ อ๋อหมายถึงบางทีเนี่ยเอาเปิดน้ำอุ่นเอาไว้แล้วก็นอนอยู่ในที่อ่างอาบน้ำเลยเป็นเวลานานมากๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะบางคนน้ำอุ่นธรรมดาก็ไม่ชอบนะคะต้องน้ำอุ่นจัดๆหรือว่าน้ำร้อนหรือคนที่
ในกรณีนี้ก็ อืมๆ ค่ะ
อย่างถ้าไปญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีใช่ไหมคะที่เป็นโรงอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยชอบไปนั่งแช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืม ค่ะ
ถ้าหากว่ารู้ตัวว่าเป็นโรคความดันสูงหรือว่าโรคหัวใจขาดเลือดก็อย่าแช่เกิน10นาทีนะคะ
อืมค่ะ
แต่ถ้าใครไม่ได้เป็นโรคเหล่านี้ชอบแช่นานๆเนี่ยก็อย่าให้เกินครึ่งชั่วโมงค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวพอที่ลุกขึ้นไปแล้วเนี่ยนะคะอาจจะทำให้มีอาการอ่อนเพลียเวียนศีรษะเป็นลมได้เพราะว่าเลือดเนี่ยจะลงมาสะสมที่ผิวหนังหมดแล้วก็ไปเลี้ยงสมองไม่พอ
อืม อืมค่ะ
นะคะก็ถ้าหากลุกมาแล้วเนี่ยอาจจะลื่นล้ม อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นอันตรายได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ
อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าเวลาที่เราออกกำลังกายหรือทำงานอะไรหนักๆแล้วเหงื่อออกมากเนี่ยก็ไม่ควรจะอาบน้ำนะคะเพราะว่าจะทำให้ไม่สบายค่ะเนื่องจากว่ารูขุมขนเนี่ยกำลังเปิดพอเราอาบน้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาบน้ำเย็นเนี่ยความเย็นก็จะเข้าสู่ร่างกายนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่สบายได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เหมือนกับว่าอย่างเวลาเด็กๆเนี่ยเหมือนกันนะคะบางทีเวลาไปเล่นฟุตบอลเล่นอะไรกลับมาเหนื่อยเชียวมาถึงแห้งๆเนี่ยควรจะต้องนั่งพักก่อนใช่ไหมคะไม่ควรไปอาบน้ำเลยอืม
ใช่ค่ะควรจะพักให้เหงื่อแห้งก่อนนะคะ
อืมค่ะ
แล้วถึงจะไปอาบน้ำได้นะคะ
ค่ะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะเด็กๆค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรากินข้าวอิ่มใหม่ๆเนี่ยไม่ควรจะไปอาบน้ำทันทีเพราะว่าจะทำให้การย่อยอาหารเนี่ยมีประสิทธิภาพน้อยลงนะคะผู้ใหญ่บางคนเนี่ยพอรับประทานอาหารเสร็จแล้วมักจะไปเดินเล่นก่อนนะคะพอสบายๆแล้วถึงจะกลับมาอาบน้ำ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
อันนี้ก็จะดีเพราะว่าจะทำให้การย่อยอาหารมีประสิทธิภาพ
ค่ะอันนี้คงอาจจะต้องเตือนเด็กๆเพราะเห็นบางทีเนี่ยพอทานข้าวเสร็จปุ๊บก็เข้าห้องน้ำเลยอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องระมัดระวังนะคะหรือแม้กระทั่งเด็กๆน้องๆเองถ้าเผื่อได้ฟังแล้วเนี่ยก็ต้องจำไว้นะคะว่าถ้าหลังจากทานข้าวอิ่มใหม่ๆก็ไม่ควรที่จะไปอาบน้ำนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็การอาบน้ำเนี่ยนะคะเขาบอกว่าควรจะอาบน้ำ ร้อนที่อุณหภูมิไม่ควรเกิน 40 องศาเซลเซียสนะคะ
อืมค่ะ
ยกเว้นกรณีที่ต้องการผลเป็นเฉพาะนะคะอย่างเช่นบางคนมีความจำเป็นอย่างเงี้ยนะคะก็
อ๋ออืม อืม
สามารถที่อาบได้แต่ปกติเราก็ไม่ควรนะคะ
ค่ะแต่พูดถึงค่ะ
อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังสำหรับเรื่องของการอาบน้ำ
ค่ะพูดถึงเรื่องการอาบน้ำค่ะ
อันนี้ เรื่องนึงค่ะ อีกเรื่องนึงที่
บางที
ต้องควรระวังนะคะเรื่องของคนที่ชอบอาบน้ำจากฝักบัวนะคะ
ค่ะ อืมค่ะเนี่ย
เพราะว่าอาจจะมีโทษได้เหมือนกันนะคะ
อืมค่ะ
บ้านเราเนี่ยปัจจุบันส่วนใหญ่ก็ห้องน้ำมักจะติดฝักบัว
ฝักบัวไว้แทบจะทุกนั่นเลยนะคะค่ะ
น้ำ ค่ะใช่ค่ะเขาบอกว่ามีผลงานวิจัยในสหรัฐนะคะบอกว่าการอาบน้ำจากฝักบัวเนี่ย อาจจะไม่ได้ทำให้เราสะอาดอย่างที่คิดก็ได้นะคะแต่ว่าอาจจะทำให้เราตัวของเราเนี่ยชุ่มไปด้วยแบคทีเรียในปริมาณที่อาจจะทำให้ป่วยได้ง่ายๆเลยล่ะค่ะ
อืม อืมค่ะ
ซึ่งนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยโคโลราโดนะคะเขาได้ทำการศึกษา ฝักบัวจำนวน50หัวจาก9เมืองในสหรัฐค่ะ
ค่ะ
พบว่า 30% ของฝักบัวในทั้งหมดนี้นะคะมีการตรวจพบเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งในระดับที่สูงมากค่ะ
ค่ะ อืมอืม
แล้วก็แบคทีเรียชนิดนี้นะคะอาจทำให้เกิดการติดเชื้อในปอดเมื่อมีการหายใจหรือว่าสำลักเข้าไปแล้วก็ยังชี้ว่าปริมาณที่พบนั้นน่ะมีมากกว่า100เท่าของปริมาณที่พบตามน้ำจากก๊อก ของบ้านนะคะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเริ่มเปิดฝักบัวล้างหน้าอาบน้ำก็เท่ากับว่าเราได้รับปริมาณแบคทีเรียชนิดนี้เข้าไปเยอะนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่ง
นี้
แบคทีเรียกลุ่มนี้ค่ะเป็นสาเหตุของโรคปอดจะทำให้ ผู้ป่วยมีอาการไอเรื้อรังหายใจลำบากแล้วก็อาจจะหมดแรงนะคะ
อืม ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผู้ติดเชื้อส่วนมากมักจะหายเองได้
ค่ะ
แล้วก็ผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงเนี่ยก็จะมีโอกาสติดเชื้อได้น้อยค่ะ
อืมค่ะ
ส่วนการวิจัยที่โรงพยาบาลยิวแห่งชาติในเดนเวอร์นะคะ
ค่ะ
เขาก็บอกว่ามีการติดเชื้อในปอดเพิ่มมากขึ้นในสหรัฐนะคะจากเชื้อแบคทีเรียอีกชนิดหนึ่งซึ่งก็เป็นสายพันธุ์ที่คล้ายกับที่พบในผู้ที่อาบน้ำจากฝักบัวนะคะ
อืมอืม อืมค่ะ
แล้วก็ การพ่นฝอยของน้ำจากฝักบัวเนี่ยค่ะเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้เชื้อเนี้ยกระจายตัวไปในอากาศแล้วก็ทำให้เราเนี่ยหายใจเข้าไปในปอดนะคะเพราะฉะนั้นเชื้อก็จะเข้าไปอยู่ในส่วนที่ลึกของปอดได้อย่างง่ายดายค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
ซึ่งตัวการคือฝักบัวเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มีสภาวะที่เหมาะสม ทั้งในเรื่องของความชื้นอุณหภูมิแล้วก็ ไม่ปราศจากแสงทำให้แบคทีเรียชนิดนี้สามารถสร้างไบโอฟิล์มซึ่งทำหน้าที่คล้ายตัวยึดจับเกาะกับฝักบัวทำให้ยากต่อการที่จะกำจัดทิ้งไปนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามผู้ที่แข็งแรงดีนะคะ
ค่ะ
ก็จะไม่ค่อยได้รับอันตรายจากเชื้อนี้สักเท่าไหร่นะคะ
อืมอืม
ค่ะ ส่วนพวกที่
คือ
ป่วยเป็นโรค ป่วยติดเชื้อ HIV หรือว่ารับประทานยาที่กดภูมิคุ้มกันเนี่ยเขาก็แนะนำว่าให้ไปใช้ฝักบัวประเภทที่เป็นโลหะแทนแล้วก็ควรจะเปลี่ยนบ่อยๆด้วยนะคะ
อืม พูดถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะการอาบน้ำเนี่ยอย่างสมัยก่อนเนี่ยนะคะอย่างในต่างจังหวัดเนี่ยบ้านเราเนี่ยก็จะไม่มีน้ำฝักบัวหรอกนะคะเขาก็มักจะตักน้ำจากตุ่มเลยคือจากขันแล้วเราก็จะรู้จักว่าจากขันแล้วก็อาบน้ำมาที่ตัวเราซึ่งอันเนี้ยมันก็จะไม่มีเรื่องของฝักบัวนะคะแต่ต่อมาเนี่ยในกรุงเทพหรืออยู่ในบ้านเมืองใหญ่ๆเนี่ยเขาก็มักจะนิยมภายในห้องน้ำก็จะต้องมีฝักบัวใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยในเรื่องของการใช้ฝักบัวเนี่ยรู้สึกว่าในบ้านเราก็คงจะไม่ค่อยได้คำนึงถึง โทษอย่างที่คุณชลิจาบอกมาใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะเราไม่เคยคิดเลยนะคะว่าฝักบัวอาบน้ำเนี่ย
อืม ค่ะ
จะมีเชื้อแบคทีเรียสะสมอยู่ได้นะคะ
อืมค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งบางทีเราไม่ได้คิดที่จะถอดออกมาล้างด้วยซ้ำ
ใช่ๆเพราะว่าใช้กันนานเลยอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ยสามารถที่จะทำให้เชื้อแบคทีเรียเนี่ยกระจายตัวได้สูงเพราะว่าในห้องน้ำบางครั้งเนี่ยก็ทั้งชื้นนะคะแล้วก็อุณหภูมิก็อาจจะเหมาะสมสำหรับเชื้อแบคทีเรียด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยห้องน้ำเนี่ยก็ควรจะต้องให้โปร่งโล่งนะคะแดดส่องถึง
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะได้ลดสิ่งเหล่านี้ลงไปค่ะ
ค่ะแต่ถ้าเผื่อพูดถึงอย่างนี้จะว่าไปเนี่ยเกือบจะแทบทุกบ้านเลยนะคะเด็กๆเนี่ยก็มักจะอาบน้ำฝักบัวกันแล้วก็คือจากฝักบัวเนี่ยก็บางทีราดหน้าราดตาราดตัวอะไรทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยนะคะบางทีว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อฝักบัวสกปรกหรืออะไรอย่างเงี้ยคงจะทำให้เกิดเชื้อโรคเข้าไปในตัวเราได้ง่ายใช่ไหมคะเนี่ยตรงนี้
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะเราอาจจะคิดว่าอ่างอาบน้ำเนี่ยอาจจะทำเป็นตัวแพร่เชื้อโรคใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นอ่างอาบน้ำในบ้านเราเนี่ยเราก็มักจะขัดถูนะคะทำความสะอาดและถึงจะเปิดน้ำจากก๊อกลงไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าแบคทีเรียอะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะไม่มีมากนะคะ
ค่ะ
แต่สำหรับฝักบัวเนี่ยเราอาจจะไม่เคยเปิดตัวฝักบัวออกมาดูนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นที่สะสมของแบคทีเรียอยู่ก็ได้ค่ะ
ใช่ อืม ค่ะ
อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ควรระวังสำหรับการอาบน้ำนะคะซึ่งอาบน้ำเราพูดถึงเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาทั่วไปไม่น่าจะมีเรื่องอะไรมาก
แล้ว อืม ใช่ใช่ค่ะทีนี้จริงๆ
เลยนะคะ พอศึกษาดูแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่ามีเรื่องมากมายเลยทีเดียว
ที่มันเป็นอันตรายใช่ไหมคะ
ที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการอาบน้ำเนี่ยค่ะ
ค่ะแล้วโดยเฉพาะอย่างฝักบัวเนี่ยคงก็จะลำบากอะนะคะอย่างบ้านเราเนี่ยคือถ้าเผื่อใช้ไปเนี่ยคือเราจะดูว่ามันพังเท่านั้นเองเราถึงจะเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่
คือน้ำไม่ออกมันตันท่อเพราะว่าอาจจะมีพวกตะกอนอะไรไปติดอยู่เนี่ยเราถึงจะเปลี่ยนแต่ถ้าเผื่อว่าทุกวันที่เราใช้ฝักบัวเนี่ยแล้วน้ำมันยังออกปกติเนี่ย บางทีเราก็ไม่เคยขัดล้างเลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
โดยเฉพาะทุกบ้านเนี่ยยังคิดว่าเขาไม่เคยขัดล้างเลย แล้วเวลาซื้อเราก็มักจะไม่ได้ซื้ออย่างที่มันเป็นอย่างที่คุณชลิจาบอกเนี่ยต้องเป็นประเภทโลหะเพราะบางทีเขาก็ใช้เป็นพวกพลาสติกหรือพวกอะไรอย่างนี้มาใช้ซึ่งอันนี้ก็ยิ่งย่อมจะมีอันตรายใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าจะทำให้ ตัว ที่เรียกว่าไบโอฟิล์มที่เชื้อแบคทีเรียนี้ผลิตขึ้นเนี่ยยึดเกาะได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยพวกของใช้ในบ้านหลายๆอย่างนะคะที่เราอาจจะไม่ค่อยได้สนใจ
ค่ะ
อย่างเช่นพวกเครื่องปรับอากาศอย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็เป็นตัวที่อาจจะมีความชื้นนะคะแล้วก็มีอุณหภูมิที่เหมาะสม
อืม
สำหรับเชื้อแบคทีเรียที่จะเข้าไปขยายอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เราก็อาจจะไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ด้วยนะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
เครื่องปรับอากาศชนิดไอน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
พวกที่เป็นตัวพ่นไอน้ำออกมาซึ่งปัจจุบันก็นิยมใช้ในที่โล่งนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็เขาก็บอกว่าอันตรายเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
คืออาจจะมีเชื้อแบคทีเรียเนี่ย ขยายตัวอยู่ในนั้นแล้วพอที่เราเปิดให้น้ำพ่นฝอยออกมาเนี่ยเชื้อแบคทีเรียก็อาจจะกระจายออกมาก็ได้นะคะ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้อาจจะอยู่รอบตัวเราโดยที่เราก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าใช้จนเป็นปกติไปแล้วนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นในสิ่งตรงนี้เนี่ยเราจะต้องระมัดระวังนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกเนี่ยว่าการเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะเพราะว่าข้าวของอุปกรณ์อะไรต่างๆที่เราใช้ทุกอย่างเนี่ยเมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยจริงๆมันควรจะต้องมีการวิจัยนะคะว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันมีโทษหรือมีประโยชน์ยังไงแล้วเราจะต้อง ปรับปรุงแก้ไขยังไงหรืออะไรไม่ควรใช้แล้วอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเขามักจะพูดว่า อยากให้มีนักวิจัยเยอะๆนะคะที่วิจัยเกี่ยวกับเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้าวของใช้ของคนเราเนี่ยนะคะถ้าเรามีการวิจัยในเรื่องต่างๆไว้เนี่ยเราก็จะรู้ว่าอันนั้นมันมีประโยชน์หรือมีโทษมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างเรื่องเล็กๆบางทีเราไม่ได้สนใจอะนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นคนที่ช่างสงสัยซึ่งเป็นพื้นฐานของนักวิทยาศาสตร์นะคะเขาก็อาจจะพยายามที่จะหาความรู้ว่าเอ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ใช้อย่างนี้แล้วมันจะมีโทษมีประโยชน์หรือสามารถที่จะปรับปรุงอะไรได้ยังไงต่อไปอะไรเงี้ยก็จะทำให้เกิดเรื่องของการวิจัยหรือว่าการศึกษาเรื่องนั้นๆขึ้นมานะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ได้เล่าให้น้องๆฟังนะคะนอกจากว่าจะคิดว่าให้น้องๆได้รู้จักระมัดระวังแล้วนะคะในเรื่องการใช้อะไรต่างๆแล้วก็ยังอยากให้น้องๆเนี่ย โตขึ้นนะคะถ้าเผื่อฝึกอยากที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดูแล้วก็วิจัยอะไรต่างๆนะคะเราจะได้รู้ว่าสิ่งต่างๆเข้าของเครื่องใช้ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้มันมีประโยชน์หรือมีโทษมากน้อยแค่ไหนนะคะเนื่องจากวันนี้เวลาในรายการก็หมดลงแล้วนะคะนั้นก็ต้องขอขอบคุณคุณชลิจาไว้ณโอกาสนี้พบกับรายการของเราได้ใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ